ต้องมีดินี่มีอยู่ท่าโยนหินนะมาโยนหินหน่อยโยนหิน นี่เครื่องแม่งเลยนะฮะมี skin ไหม ไททันสัตว์ป่ามี skin ด้วยหรอ อุ้ยมีแบบ อะไรเนี่ยอุ้ย มีมีได้ผลทองด้วยนะครับโอ้โหโคตรเท่อะ โอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสเกมใหม่ครับแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาในสับเกม Minecraft ที่เคยทำนี้เริ่มอยู่กันใน Minecraft Review Add-on กันอีกนั่นเองอ่าซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็ฮูมาใน add-on โอ้โหเห็นขนาดนี้นะครับผมนั่นก็คือดาบฆ่าศูนย์เอ้ยไม่ใช่นะไททันเองครับดีโอ้โหตัวเบลเล่อยู่ข้างหลังเราเลยนะครับผมนะก็จริงๆผมเคยรีวิว add-on นี้ไปแล้วนะครับผมแต่ในวันนี้มันมีมันมีอัปเดตใหม่มาซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยนะครับนะโอ้โหเป็นของคุณ อาร์ วาย พี เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนสามารถกดตัวไอ้ขวาบนกลับไปดูได้นะครับผมส่วนก็จะไปเริ่มก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำต่อไปด้วยนะครับผมก็ยังอ่ะโอเคถ้ากดแล้วแล้วก็ที่เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคผมนะและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน add-on นี้นั่นเองปึ๊บนี่อุ้ยแล้วประเด็นคือไททันจะเกิดเยอะไปไหนวะเนี่ยฮะ อ่ะโอเคผมเราอยู่กันอย่างอย่างแรกนั่นก็คือเมนูนั่นเองนี่ซึ่งในเมนูนะครับผมก็จะมีอ่าหลากหลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกมาดูกันที่อ่า Family อันนี้ไม่มีอะไรนะเป็น status ก่อนอ่ะ status นะครับผมเราสามารถเอาแต้มที่มีเนี่ยมาอัพ status ได้นะทั้งเลือดทั้ง เอช พี อะไรพวกนี้สามารถเอามาใช้ได้นะแล้วก็ มี skill ครับผมนะ skill ก็คือเป็นเหมือนกับ skill ของครอบครัว Family นะครับผมก็จะมีของกษัตริย์ใช่ไหมของฟิตนะครับผมแล้วก็มีเอ่อ Anchorman ฮะส่วนสุดท้ายนี่ผมไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเขาเขาอาจจะใส่มาขำๆก็ได้มั้งนะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมันจะเป็นท่าพิเศษนะครับเหมือน feel แบบ skill พิเศษของอ่า Family นั่นแหละนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนี้เจ๋งมากนะเป็นอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะก็คือนี่ skin นั่นเองนะครับผมเราสามารถใส่ skin ให้ไททันได้นะโดยแต่ละตัวเนี่ย skin ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นอ่าไททันเกาะเนี่ยมันจะมีแบบไททันเกาะเวอร์ชันแพลตินัมซึ่งโคตรเท่เลยนะแล้วก็จะมี แล้วก็มีแบบไททันหกสิบเมตรอย่างเงี้ยมีเวอร์ชันเอเลนนะเออเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าอ่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาแต่เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันต่อที่หมวดแรกเลยดีกว่านั่นก็คือ ฮาดานี่เป็นหมวดแบบอาวุธนั่นเองนะครับผมนะโอ้โห โอ ดี เอ็ม เกียร์มาครบนะฮะซึ่งมามาเริ่มกันจากใส่ชุดกันเลยนี่อันนี้ชุดหน่วยสำรวจนะครับผมก็ เท่ดีนะ เออก็เท่ดีนะครับผมก็คือหน่วยสำรวจนั่นแหละนะฮะส่วนต่อมานะครับผมอันนี้อันแรกนะเป็นเครื่อง โอ ดี เอ็ม นะซึ่งกดที่ขวาแล้วก็จะเป็นการใส่นะซึ่งตอนนี้ผมใส่อยู่แล้วเออแล้วก็จะได้ดาบมาด้วยนะครับผมเป็นดาบแบบนี่ดาบคู่แบบนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยนะระบบ โอ ดี เอ็ม เกียร์ของอ่า mod เนี่ยมันดีมากเลยคือเราสามารถกดที่ขวาแบบปึ๊บ กดขวาหนึ่งรอบนะครับผมจะเป็นการยิงสลิงนะฮะส่วนอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะเป็นการแบบ พุ่งไปข้างหน้านะฮะก็คือมันจะกดนี้ปึ๊บนี่พุ่งนี่แล้วดูแบบมันลื่นไหลมากเลยนะดูดิ โคตรเฟี้ยวนะครับผมระบบ โอ ดี เอ็ม เกียร์หนีหมา โคตรเท่นะแล้วสามารถแบบอ่ายิงค้างได้ด้วยนะถ้าเกิดกด shift คลิกขวาเนี่ยปุ๊บอ่ามันจะเป็นการแบบค้างไว้นะอย่างนี้แล้วก็กดคลิกขวาปุ๊บอ่าเป็นการกระโดดออกนะเป็นไงโคตรเท่นะครับผมลองฟันไททันไหมมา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 นี่นี่นี่ไททันแน่แน่ไททันนี่นี่วูฟันตายปะไม่ตายทำไมดึบย้ายนี่ตัวเตี้ยๆได้กันนะน่าจะฟันโดนอยู่นี่เป็นไงโอ้โหตายแล้วโคตรเท่และก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าการฟันนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่อัปเดตเข้ามานั่นคือนี่สถานีเติมแก๊สนั่นเองครับผมปึ๊บโอ้โหอันนี้มาเป็นบล็อกเลยนะนี่ผมชอบมากเลยนะมันเป็นเหมือนกับเครื่องเติมแก๊สครับผมนะถ้าสมมติว่าเวลาเราเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแล้วแก๊สหมดนะเราสามารถเอากระบอกแก๊สเนี่ยมาเติมได้นะตรงนี้ปึ๊บนี่มันจะแบบว่ามันจะขึ้นแบบนี้อ่าเป็นการแบบเติมแก๊สนะ refilling gas แบบนี้เลยนะฮะโคตรเท่นะฮะเอ๊ะหรือแค่กดคลิกขวาวะอ๋อแค่กดคลิกขวาเฉยๆก็ได้แล้วเออนี่ครับผมนะประมาณนี้เป็นไงเจ๋งนะผมชอบสถานีนี้มากเลยแบบเบื่อๆก็แบบเอ้ยพี่เติมแก๊สหน่อยอะไรอย่างนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าพวก โอ ดี เอ็ม นะฮะส่วนอย่างสุดท้ายนะอันนี้เอาไว้เน้นเซิร์ฟเวอร์นะฮะมันคือ Titan Injection นะคือถ้าเกิดว่าเราฉีดไขสันหลังไททันใส่ตัวเองเนี่ยแล้วก็จะกลายเป็นไททันแบบเนี้ยเออเป็นไททันตัวแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าถ้าเราไปกินแบบพวกคนที่มันมีเชื้อสายไททันนะครับผมแล้วก็จะได้พลังของไททันมาด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะฮะมาเราไปดูต่อที่หมวดต่อไปเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็เป็นหมวดสำคัญด้วยนะฮะนั่นคือนี่ไททันนั่นเองมามาเลยนะครับผมมันจะมีอยู่อ่าสองแบบนะฮะมาอันนี้ผมจะขอใช้ชีตแล้วกันนะครับผมนะในการแปลงเป็นไททันนะฮะเอาเป็นว่าเราเริ่มจากไททันเกราะเอ้ยไททันจู่โจมเลยแล้วกันมาไททันจู่โจมนะครับผมนะก็อ่ามาแปลงร่างเลยไหมแปลงร่างแปลงร่างเลยปุ๊บนี่วูไททันเอเลนนะครับผมก็นี่ตอนนี้มีอัปเดตใหม่ด้วยนะนี่มีแบบแต่มีบอกท่าด้านขวามือด้วยนะครับผมนะก็จะมีอ่าถ้าเกิดว่าคลิกขวาธรรมดาเป็นการแบบคำรามใช่ไหมอ่ากด shift คลิกซ้ายเอ้ยกด shift คลิกขวามันจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเสริมเกราะเหรอนี่อุ้ยมันเป็นการแบบเสริมเกราะตัวเองนะอู้เป็นการแช่แข็งเฮ้ยคืออะไรอะอุ้ยโคตรเท่เท่มากนะอ่าแล้วประเด็นคือเราหลุดจากไททันเลยอะโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ใหม่ใหม่นี่มาแล้วนะนี่วูเรื่องเวลาเกิดใหม่มันมีเกราะที่มือด้วยนะโอเคถ้าเกิดว่ากด shift shift คลิกอ๋อ shift shift คลิกซ้ายนี่ตอนนี้มันผมเสริมเกราะแล้วใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแบบนี่วูหมัดหมัดแบบหมัดเคลือบเหล็กอะโอ้โหเท่นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมสามารถเปลี่ยน skin ได้นะเดี๋ยวดูดิอ่าไม่มี skin นะ <laughs> แล้วจะไม่มี skin โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูกันตัวต่อมาดีกว่านะต่อมาเป็นท่านเกาะนี่อันนี้มี skin แล้วนะไปมาเลยปึ๊บนี่ ไรเนอร์นะฮะก็เดี๋ยวเปลี่ยน skin เลยแล้วกัน skin ไททันเกาะมี skin แพลตินัมเหรอ อุ้ยอุ้ยเป็นเกาะแพลตินัมแบบนี้เลยนะครับผมโคตรเท่นะแต่มันมีท่าเดียวเองอะนี่โอ้โหเนี่ยชนชนนี่ชนหมดชนหมดนะนี่โคตรเท่แล้วประเด็นคือเกาะแพลตินัมเว้ยจะเห็นหน้าแต่มันแบบมันล็อกมุมกล้องไว้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเท่แล้วเท่แล้วนะ ไปกันต่อนะครับผมต่อมาต่อมาเป็นตัวอะไรต่อมาเป็นทางด้านค้อนสงครามนี่ค้อนสงครามนะครับผมมี skin ไหมพี่ มี skin ไหมไม่มีนะครับผมนะก็ค้อนสงครามก็ปกตินะฮะเออมีท่าหนามใช่ไหมเออมีหนามมาดูขวาล่างมันยัง bug อยู่เลยอะ โอเคมันยัง bug อยู่เลยจริงๆมันน่าจะมีหลายท่านะเออแต่มันน่าจะ bug นะฮะโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมนะไปเอ้า เอาเวลาคือล่างมัน เอาผมมีในคริสตัลแบบนี้ด้วยเหรอแล้วผมจะออกไงเนี่ยอ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคเอา ดี เอ็น เอ ไปก่อนเออเอา ดี เอ็น เอ ออกนะฮะมาต่อมาเป็นท่านกรามนี่ท่านกรามนะฮะท่านกรามท่านกรามดูซิท่านกรามมี skin ไหมเหมือนเห็นแวบๆนี่มีสองอันนะครับของของโปโก้กับมาเซลเหรอมันจะอยู่ที่เหมือนกับแผงคอนะสีแบบสีเหลืองกับสีน้ำตาลใช่ไหม เออแต่เท่นะเท่จริงนะครับผมมี skill อ่ะมี skill กัดนะครับผมนี่แม่งเลยโคตรเฟี้ยวอ่ะเออดูชุดผมต้องเอาชุดออกก่อนเออไม่งั้นมันจะเกะกะนะฮะโอเคมาไปต่อไปต่อต่อมานะครับผมต่อมาเป็นตัวอะไรละต่อมาเป็นต่อมาเป็นอ่าท่านนี่ท่านท่านลิงมาท่านสปานี่มาแล้วมีท่าไหม ต้องมีดินี่มีอยู่ท่าโยนหินนะมาโยนหินหน่อยโยนหิน นี่เคลี้ยงแม่งเลยนะฮะมี skin ไหม ท่านสัตว์ป่ามี skin ด้วยหรออุ้ยมีแบบ อะไรเนี่ยอุ้ย มีมีได้ขนทองด้วยนะครับโอ้โหโคตรเท่อะ ขนทองอ่ะเป็นฝรั่งนะพี่ฮะทองมาแต่ไกลเลยนะฮะ โอเคมาต่อมาแล้วไปอย่างรวดเร็วต่อมาเป็นท่านหญิงเอ้ยไม่ใช่เออท่านเออท่านหญิงก่อนแล้วกันนะท่านหญิงอันนี้ก็มี skin เหมือนกัน นี่ท่านหญิงนะเดี๋ยวดูซิ skin อะไรอ่ะเจ๊กี้มี skin อะไรวะ skin ฮะ skin มิคาสะอุ้ยโอ้กลายเป็นมิคาสะเป็นท่านหญิงเหรอ โคตรเท่เลยนี่มาดิต่อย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 ได้นะฮะแล้วก็นี่เหมือนอุ้ยนี่มีแบบจระเข้ฟาดหางนะครับแล้วก็สามารถแบบอ่าแช่แข็งตัวเองได้อ้าว อ่ะบักเลย โอเคอุ้ย เออพี่ พี่สองคนทำอะไรกันเนี่ยฮะโอเคโอ้แต่ว่าแช่แข็งตัวเองได้เหมือนกันนะครับผมนะมาต่อไปนะครับวันนี้ไปดูกันที่ท่านนี้ดีกว่าท่านหกสิบเมตรนะฮะไปฮุบนี่ วุยแผดเผามอดไหมนะครับผมนะอ้าว อ้าว อ๋อ นี่นี่นี่อยู่นี่นี่นี่ไททันหกสิบเมตรนะครับนะ แล้วก็มี skin ด้วยนะ skin เอเลนใช่ไหมไหนดูสิ skin เอเลนอ้าวทำไมคืนร่างก่อนล่ะ คือ mana ผมไม่ไม่พอเหรอ หรือยังไง ผมไม่ชัวร์เหมือนกันอะเดี๋ยวไม่เป็นไรแป้งใหม่แป้งใหม่ นี่มาแล้วนะครับผมนี่ มาแล้ว skin เอเลนนะเห็นไหม ดูดีคือหัวเป็นเอเลนเลยนะครับผมนะมีอยู่กี่ท่าเนี่ยมีอยู่สองท่านะ เอ้าอ๋อ mana หมดแน่เลยอะ เติม mana แป๊บ เอาโอเคมา แต่ว่ามันมีอยู่สองท่านะ ท่าแรกเป็น Wall Destroyer ก็คือท่าเตะนะอีกอันหนึ่งก็คือแผ่รอแผ่ความร้อนนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ผมรู้ละมันต้องใช้ stamina จริงด้วยนะฮะ stamina แบบด้านขวาล่างอะไอสีส้มๆนะฮะ เออโอเคแต่เท่นะ Wall Destroyer ไหนดูดิเตะ เตะอยากเตะอะไม่ทัน โอเคไม่เป็นไร คือล่างก่อนแล้วกันนะ อ่ะโอเคผมมาแล้วก็สุดท้ายนะครับผมตอนนี้ครบแล้วนะเหลือตัวสุดท้ายของเรานะครับนั่นคือ Founding Titan นั่นเองนะมาเดี๋ยวผมขอไปที่ไกลๆหน่อยแล้วกันนะไททันบรรพบุรุษโอเคผมจะมาอยู่บริเวณตรงนี้แล้วกันนี่โล่งๆตรงนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะทำการอ่าเสกมาเลยหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่อู้อู้มาแล้วพิภพคำรามนะ ดูดิตอนนี้แบบผมอ่าทำอะไรไม่ได้เลยนะเพราะ เราติดอยู่ใต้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 เท้าอะแต่ว่าผมจะเอาให้ดูนะอันหนึ่งเอาให้ดูนะปุ๊บ นี่เอาไปไม่ได้ด้วยนะติดด้วยโอเคนี่แต่อู้ดูดูมุมกล้อง นี่โคตรเท่เลยครับพิภพคำรามนะ คือเดินทีนี่คือแบบพังพังยับนะโอ้โหหมู่บ้าน อาร์ ไอ พี หมู่บ้านล่วงหน้าเลยนะครับผมนะก็ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าอ่าการอัปเดตครั้งนี้นะผมบอกเลยมันโคตรเท่ดูดิ เท่จัดนะว่าถ้าเกิดว่าว่าถ้า Founding หายไปไอ้พวกนี้ก็หยุดเดินเว้ย เออเจ๋งดีนะครับผมนะก็โอเคผมถือว่าเป็นอัปเดตหนึ่งที่ถือว่าเป็น add-on หนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะครับนะผู้พัฒนาคนนี้นี่คือแบบการันตีฝีมืออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะไม่ซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย